ถ้าจะมีนักเตะทรงคุณค่าสักคนหนึ่งของชลบุรีในปีนี้ก็น่าจะเป็นเขา ผู้คนก็มองว่าเจ้าหนึ่งเนี่ยแหละอาจจะเป็นนักเตะที่จะถูกขายคนต่อไปหรือไม่เป็นลูกหม้อคนต่อไปที่ชลบุรีฉลามชลจะขายไหม หลังจากแพ้เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ0-6 เขาเนี่ยนะครับสัญญาว่าจะพาชลบุรีกลับมาสู่จุดเดิมนะครับที่เคยอยู่มาอย่างยาวนานนั่นก็คือลีกสูงสุดไทยลีก1นะครับภายใน1ปีเท่านั้นมันเป็นคำสัญญาที่แฟนบอลฟังแล้วใจฟูฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับที่ กลับมามีชื่อ นะครับอยู่ในหน้าข่าวในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาเป็น นักเตะที่อยู่ในทีมที่เพิ่งตกชั้นนะฮะจากศึกฟุตบอลไทยลีก1สู่ศึกฟุตบอลไทยลีก2แบบเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นั่นก็คือชาญณรงค์ พรมศรีแก้วครับเจ้าหนึ่งเนี่ยอยู่กับชลบุรีมาตั้งแต่เป็นนักเตะเยาวชนนะครับแล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักตัวจริงให้กับชลบุรี FC ในวันที่ชลบุรี FC ก็มีการเปลี่ยนผ่านนะครับจากทีมใหญ่ที่เคยลุ้นแชมป์นะครับเคยคว้าแชมป์ไทยลีกเมื่อปี 2007 นะครับเคยคว้าแชมป์ FA ครับ2สมัยนะครับสมัยแรกเนี่ยก็เป็นแชมป์เดี่ยวนะครับแล้วก็เคยเป็นแชมป์ร่วมอีกสมัยหนึ่งเมื่อปี 2016 นะครับแล้วก็เคยคว้าแชมป์ถ้วยพระราชทานกอถึง 4 สมัยนะครับหรือว่าศึกฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนส์คัพในปัจจุบันนั่นเองนะฮะเจ้าหนึ่งเนี่ยมาในช่วงที่ทีมเนี่ยมีการเปลี่ยนผ่านนะครับจากความสำเร็จที่ผมบอกไปกลายเป็นทีมที่มีเม็ดเงินในการลงทุนที่ค่อนข้างน้อยปัจจัยหลายต่อหลายอย่างนะครับเรื่องนอกสนามของนักเตะนะครับตามหน้าข่าวที่ปรากฏออกไปหลายอย่างก็ทำให้ชลบุรี FC นะครับมีฟอร์มการเล่นที่ drop ลงแล้วก็ต้องมาลุ้นหนีตกชั้นในฤดูกาลนี้และสุดท้ายครับชลบุรีนะครับที่อยู่ในศึกฟุตบอลไทยลีกมา 18 ปีเต็มนะครับก็ต้องตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแต่เจ้าหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ เนื้อหอมใช้คำว่าเนื้อหอมแล้วกันเพราะว่าเป็นนักเตะดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ ที่ตอนนี้ชลบุรี FC มีอยู่นะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยก็ขายทั้งเจ้ายิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกฤษดากาแมนไปนะครับ ผู้คนก็มองว่าเจ้าหนึ่งเนี่ยแหละอาจจะเป็นนักเตะที่จะถูกขายคนต่อไปหรือไม่นะครับของชลบุรี FC เป็นลูกหม้อคนต่อไปที่ชลบุรีฉลามชลจะขายไหมนะครับท่ามกลางปัญหาต่างๆท่ามกลางการตกชั้นแต่เจ้าตัวครับหลังจากจบเกมที่สนามศุภชลาศัยนะครับที่ชลบุรีเนี่ยตกชั้นแบบ 100% เจ้าหนึ่งชาญณรงค์ พรมศรีแก้วก็ได้ พูดนะครับสื่อสารกับแฟนบอลหลังจากแพ้เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ0-6เขาเนี่ยนะครับสัญญาว่าจะพาชลบุรีกลับมาสู่จุดเดิมนะครับที่เคยอยู่มาอย่างยาวนานนั่นก็คือลีกสูงสุดไทยลีก1นะครับภายใน1ปีเท่านั้นมันเป็นคำสัญญาที่แฟนบอลฟังแล้วใจฟูฮะเพราะว่าเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยยังมีความผูกพันกับสโมสรนี้และยังอยากที่จะช่วยสโมสรแห่งนี้นะครับกลับขึ้นมาอยู่ในไทยลีก1อีกครั้งหนึ่งแม้ว่าจะต้องลงไปเล่นในศึกไทยลีก2และตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นนักเตะในระดับหูดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่และเคยเล่นที่ต่างประเทศมาด้วยนะครับเรื่องราวของเจ้าหนึ่งนะฮะชาญณรงค์ พรหมศรีแก้วเนี่ยเกิดและเติบโตนะครับเมื่อเดือนเมษายนของปี 2001 นะครับตอนนี้ก็ 23 ปีแล้วนะครับในครอบครัวที่มีคุณพ่อเนี่ยเป็นวิศวกรนะครับแล้วก็คุณแม่เป็นนักกายภาพบำบัดนะฮะเขามีชื่อเล่นว่าหนึ่งครับชื่อจริงก็คือชาญณรงค์ พรหมศรีแก้วชื่อของเขาเนี่ยมีความหมายก็คือเป็นหนึ่งเป็น number one เป็นคนแรกช่วงแรกๆนะครับในชีวิตเนี่ย เจ้าหนึ่งนะฮะก็ถูกโรคโรคหนึ่งนะครับท้าทายก็คือโรคทาลัสซีเมียนะครับหรือว่าโรคโลหิตจางชนิดหนึ่งนะครับที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนั่นเองนะครับซึ่งหากมีอาการรุนแรงเนี่ยก็สามารถที่จะ เสียชีวิตได้เลยนะฮะซึ่งโรคนี้นะครับก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยผอมบางร่างน้อยนะครับน้ำหนักน้อยคุณหมอก็แนะนำคุณพ่อกับคุณแม่นะครับว่าให้ เจ้าหนึ่งเนี่ยกินเยอะๆแล้วก็ออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อนะครับเขาเคยว่ายน้ำเคยวิ่งสุดท้ายครับเขามาชอบกีฬาหนึ่งนะฮะนั่นก็คือฟุตบอลเจ้าหนึ่งนะฮะตอนสมัยที่เริ่มเล่นฟุตบอลแรกๆเนี่ยเขาเล่นฟุตบอลอย่างยากลำบากมันคือ feeling การเล่นฟุตบอลแบบคนป่วยเตะบอลนะฮะมันต้องปะทะกับคนที่แข็งแรงกว่าต้องชนกับคนที่แข็งแรงกว่าต้องกระโดดแย่งมงกับคนที่ตัวใหญ่กว่าสุดท้ายก็เจ็บสุดท้ายก็เหนื่อยง่ายนะครับกว่าคนอื่นๆแต่เขาก็พยายามที่จะสู้ฮะสู้เพื่อ2อย่างอย่างแรกก็คือเอาชนะโรคครับอย่างที่2ก็คืออยากจะเอาชนะกีฬาที่ตัวเองชอบกีฬาที่ตัวเองรักนะครับเอาชนะมันให้ได้ถ้าเอาชนะมันได้ก็จะสามารถได้เล่นกีฬาชนิดนี้ต่อไปเรื่อยๆและสุดท้ายครับในวัยประถมเนี่ยเจ้าหนึ่งก็พยายามที่จะมุมานะนะฮะก็ฝึกฝนเล่นอยู่เป็นประจำที่โรงเรียนนะครับซึ่งเขาเรียนอยู่ที่โรงเรียนบุรารักษ์นะครับในจังหวัดสมุทรปราการจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะเอาชนะโรคทาลัสซีเมียได้หลังจากนั้นเขาก็ไปคัดตัวเป็นนักฟุตบอลนะครับแล้วก็ได้โอกาสจากเมืองทองยูไนเต็ดนะครับที่เล็งเห็นพรสวรรค์จากเท้าซ้ายของเขานะครับแล้วก็ดึงตัวมาร่วมทีมเยาวชนของกิเลนผยองนะครับชาญณรงค์ พรหมศรีแก้วอยู่ในระบบ Academy ของกิเลนผยองนะครับ5ปีเต็มๆนะครับก่อนที่จะย้ายนะครับออกจากรั้วกิเลนผยอง ชุดเยาวชนเนี่ยออกมาอยู่กับฉลามชลชลบุรี FC ซึ่งถือว่าเป็นคู่รักคู่แค้นเลยนะครับทีมชุดใหญ่ของ2สโมสรนี้นะครับถือว่าเป็นเอลกลาซิโก้ไทยแลนด์เป็นคู่รักคู่แค้นที่เป็นสุดยอดแมตช์คลาสสิกตลอดกาลแมตช์หนึ่งเลยนะครับเวลาที่เจอกัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยฟุตบอลเยาวชนเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่เขาต้องคัดตัวนะครับแล้วก็ฝัดคนในทุกปีทุกปีฮะเจ้าหนึ่งก็ออกจากเมืองทองแล้วก็มีชลบุรีนะครับเป็นอีกหนึ่งแหล่งบ่มเพาะเยาวชนนะครับที่สอนศาสตร์ลูกหนังให้กับนักเตะไทยเนี่ยก็มารับช่วงต่อนะครับอ่ะโอเคออกจากตรงนี้ฉันก็มารับต่อนะครับอยู่ว่าแต่ละสโมสรเนี่ยจะสามารถปั้นนักเตะนะครับที่ได้รับมาไปได้แค่ไหน ซึ่งพอชาญณรงค์พรมศรีแก้วนะครับก็มาอยู่กับชลบุรีเขาก็ได้เข้าไปเรียนที่โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมนะครับจังหวัดชลบุรี ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในราชาขาสั้นของวงการลูกหนังไทยนะครับกลางวันก็เรียนหนังสือตกตอนเย็นนะครับก็ไปซ้อมฟุตบอลบางทีมีซ้อมมื้อเช้านะครับก็ตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็ซ้อมมื้อเช้าก่อนที่จะไปเรียนหนังสือเป็นรูปแบบการฝึกสอนของชลบุรี FC อยู่แล้วนะครับภายใต้ผู้อำนวยการในเรื่องของ Academy นั่นก็คือโค้ชเฮงวิทยาเหล่ากุลนะครับในสมัยนั้น ซึ่งหลังจากนั้นครับในปี 2018 ชาญณรงค์พรมศรีแก้วในวัยเพียงแค่ 17 ปีนะครับก็ได้โอกาสขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของฉลามชล และในปี 2019 ครับนี่คือนักเตะทีมชุดใหญ่ของฉลามชลที่ยังอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับเล่นทั้งทีมชุดใหญ่ของชลบุรี FC รวมไปถึงฟุตบอลนักเรียน ฟุตบอลเยาวชน โดยชาญณรงค์นะครับก็สร้างชื่อเสียงอย่างมากเลยในฟุตบอลขาสั้นนะครับร่วมคว้าแชมป์ฟุตบอลกรมพละศึกษา รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีประเภทกนะครับกับโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมในปี 2019 หลังจากนั้นก็ได้ลงตัวจริงนัดแรกนะครับในเดือนมีนาคม 2019 ในศึกฟุตบอลไทยลีกนะในเกมที่แพ้สมุทรปราการซิตี้ 0-2 นะครับแล้วก็ติดทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 19 ปีด้วย โดยช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงขาขึ้นของชาญณรงค์เลยก็ได้ว่าได้นะครับนี่คือเด็กที่เคยเป็นโรคนะครับแล้วก็เอาชนะโรคได้ แล้วก็ชอบที่จะเล่นฟุตบอลแล้วพาตัวเองขึ้นมาอยู่ในจุดที่ทุกคนยอมรับได้เล่นในลีกสูงสุด ได้ติดทีมชาติไทยชุดเยาวชนนะครับแล้วก็ฤดูกาลต่อมานะครับ 2020 ถึง 2021 เนี่ยชาญณรงค์ก็โตขึ้นนะครับไม่ได้อยู่ในฐานะนักเตะที่เป็นวัยมัธยมเป็นตัวสำรองตัวจริงบ้างอะไรบ้างนะฮะกลายเป็นนักเตะอาชีพเต็มตัวนะครับได้ลงสนามทั้งฤดูกาลกับชลบุรี 20 เกม แบ่งออกเป็นตัวจริงนะครับ 7 เกมตัวสำรองอีก 13 เกม แล้วก็ในฤดูกาลนั้นนะฮะสามารถทำประตูแรกในลีกสูงสุดในการแข่งขันฟุตบอลอาชีพเนี่ยครั้งแรกได้ด้วยนะครับในวันที่ 12 ธันวาคม 2020 นะครับในเกมที่บุกไปแพ้สมุทรปราการซิตี้ 1-4 และก็เป็นตัวหลักของทีมฉลามชลนะครับที่ผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลช้าง FA ครับในฤดูกาลดังกล่าวด้วย แต่ว่าท้ายที่สุดก็แพ้ให้กับเชียงรายยูไนเต็ดในรอบชิงชนะเลิศนะครับแต่ว่ามันเป็นปีที่ชลบุรีก็ได้รับคำชื่นชมพอสมควรนะครับ เพราะว่าเอานักเตะที่ก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนนะครับขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ จนสามารถที่จะไปถึง รอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลถ้วยนะครับในระดับเมเจอร์ในประเทศไทยได้ด้วยนะครับและรอบชิงชนะเลิศเนี่ยปีนั้นเนี่ยชลบุรีเนี่ยใช้นักเตะไทยที่มาจาก Academy ของตัวเองทั้งหมดนะครับรวมกับนักเตะต่างชาติอีกแค่รายเดียวเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับในรอบชิงชนะเลิศที่ชลบุรี FC แล้วก็ Academy ของพวกเขาเคยทำได้นะฮะหลังจากนั้นครับเจ้าหนึ่งชาญณรงค์ พรมศรีแก้วนะครับก็ได้โบยบินฮะได้โบยบินไปเล่นอยู่ที่ต่างประเทศเป็นครั้งแรกนะครับในเดือนพฤษภาคมหลังจากจบฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นะฮะให้หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยอายุครบ 20 ปีเพียงแค่ประมาณเดือนเดียวเท่านั้นนะฮะชาญณรงค์ก็ได้บินลัดฟ้าไปเล่นฟุตบอลที่ประเทศสเปนนะครับไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรอัลกอร์กอนนะครับในลีกเซกุนดาดิวิชั่นประเทศสเปนก่อนจะได้ฝึกซ้อมนะครับกับทีมออกอกอนเนี่ยในชุดอายุไม่เกิน 18 ปี ซึ่งตอนนั้นนะครับอัลกอร์กอนชุด U18 เนี่ยมีคาร์ลอส รูบิโอ ซานเชสนะครับเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคต่างประเทศของเมืองทองยูไนเต็ดดูแลอยู่นะฮะซึ่งจำเจ้าหนึ่งได้เพราะว่าเจ้าหนึ่งเนี่ยเคยอยู่เมืองทองในช่วงที่เป็น Academy ช่วงหนึ่งนะครับซึ่งตอนนั้นรูบิโอ ซานเชสเนี่ยก็ดูแลเจ้าหนึ่งเป็นอย่างดีครับแม้ว่าจะไม่สามารถผ่านการทดสอบฝีเท้ากับออกอกอนซึ่งตอนนั้นยังเป็นลีกรองแล้วเจ้าตัวเนี่ยอายุเพียงแค่ประมาณสัก 20 ปีได้ แต่ก็มีทีมอื่นครับในสเปนที่มาดึงตัวไป ก็มีทีมในระดับดิวิชั่น 4 นั่นก็คืออูดิโอนอาดาเบ้แม้ว่าช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะยังปรับตัวไม่ได้ ร่างกายก็ยังถือว่าผอมบางกว่าที่จะไปเล่นในยุโรป แต่ว่าเจ้าหนึ่งเองก็พยายามนะครับเขาพยายามฝึกฝน พยายามสร้างกล้ามเนื้อนะครับเพื่อให้ตัวเองนั้นแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็จากเด็กที่เป็นทาลัสซีเมียนะครับว่ายน้ำก็ยากวิ่งยังเหนื่อยนะครับสุดท้ายครับก็สามารถที่จะได้เล่นนะครับในลีกอาชีพในประเทศสเปนแม้ว่าจะเป็นเพียงดิวิชั่น 4 ก็ตามนะครับโดยในฤดูกาลนั้นเนี่ยเขาลงสนามให้กับอูดิโอนไปทั้งหมดนะฮะ 14 เกมเป็นตัวจริง 7 นะครับตัวสำรองอีก 7 แล้วก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับ 1 ประตูนะครับเกิดขึ้นนะครับในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2021 นะฮะในเกมที่อูดิโอนเนี่ยบุกไปเสมอกับกัมโปสเตล่านะฮะนี่คือ 1 ประตูที่ทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักเตะประวัติศาสตร์นะครับของประเทศไทยที่สามารถไปยิงในศึกฟุตบอลลีกอาชีพที่ประเทศสเปนได้ และนะครับหลังจากนั้นเจ้าตัวก็กลับมาอยู่กับชลบุรี FC นะครับใน ฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับแล้วก็ได้ลงสนามไป 25 เกม ยิงได้ 3 ประตู โดยฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เนี่ยชาญณรงค์ พรมศรีแก้วก็ได้นับ1นะครับกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ แล้วก็ยิงประตูแรกประตูที่ 1 เลยนะครับตั้งแต่นัดแรกนัดที่1นะฮะที่ได้โอกาสลงสนามกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ยิงให้ช้างศึกเนี่ยขึ้นนำตรินิแดดแอนโตเบโกนะครับ1-0 ก่อนจะชนะไป 2-1 นะครับในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 48 รอบชิงที่ 3 นะครับซึ่งหมายความว่านี่คือนักเตะที่พาตัวเองนะครับจาก Academy ของชลบุรีขึ้นมาสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ แล้วก็ ฤดูกาลล่าสุดครับก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นฤดูกาลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของชลบุรี FC นะครับหลังจากที่มีการปล่อยตัวกฤษดากาแมนนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการปล่อยตัววรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็ budget ในการทำทีมก็ลดน้อยลงเจ้าหนึ่งในปีนี้ครับ เขากลายเป็นตัวหลักนะครับในวัย 23 ปีลงสนามให้กับชลบุรีเนี่ยปีหนึ่งมันมี 30 นัดนะฮะเจ้าหนึ่งเนี่ยลงไป 28 เกมนะครับยิงไป 5 ประตูผมเชื่อว่านี่คือหนึ่งในนักเตะของชลบุรี FC ในวันที่ตกชั้นในวันที่ทีมตกชั้นแต่ว่าแฟนบอลยังให้กำลังใจยังชื่นชมนะครับแล้วก็หวังว่าจะไม่ถูกขายนะครับเหมือนกับนักเตะลูกหม้อรายอื่นๆที่ก้าวไปถึงแบบระดับทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วมักจะถูกขายในช่วงหลังๆนะฮะเจ้าตัวเนี่ยเล่นในทุกเกมอย่างตั้งใจทุกๆจังหวะที่บอลออกเขาจะวิ่งไปแบบแทบจะเป็นคนแรกๆโดยเฉพาะจังหวะเตะมุมนะฮะซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่เตะมุมหรือว่าเป็นคนเปิดฟรีคิกอยู่แล้วก็จะรีบวิ่งรีบเอาบอลมาตั้งนะฮะสถานการณ์ของชลบุรีในปีนี้เนี่ยแต่ละนัดแต่ละช่วงมันไม่มีช่วงไหนที่ดูสบายใจเลยนะครับซึ่งคนที่แสดงออกถึงความไม่สบายใจและพยายามมากๆนั่นก็คือเจ้าหนึ่งนี่แหละฮะชาญณรงค์ พรมศรีแก้วแม้ว่าท้ายที่สุดชลบุรีจะตกชั้นก็ตามนะครับนี่คือนักเตะที่ถ้าจะมีนักเตะทรงคุณค่าสักคนหนึ่งของชลบุรีในปีนี้ก็น่าจะเป็นเขานะครับแล้วก็อนาคตก็ยังไม่แน่ไม่นอนก็ต้องยอมรับนะครับอนาคตอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแต่คำสัญญาของตัวเขาที่มีกับแฟนบอลซึ่งมันมาจากใจของเจ้าหนึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมรู้สึกว่าอยากจะมาพูดถึงเรื่องราวชีวิตของเขานะครับไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ หรือเดือนหน้าหรือฤดูกาลหน้านะครับเจ้าตัวจะยังได้สังกัดชลบุรี FC ในศึกฟุตบอลไทยลีก2หรือว่าจะไปอยู่ไหนก็ตามแต่นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมเชื่อว่าแฟนฉลามชลจะต้องรักมากแน่นอนนะฮะนี่คือเรื่องราวของเจ้าหนึ่งชาญณรงค์ พรมศรีแก้วที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับทุกช่องทางของจอนด้วยนะฮะทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ